สวัสดีครับ วันนี้มาดูโปรตอนเชฟวี่ปี สองพันสิบ กันครับ รถน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส บอดี้สวยเดิม ภายนอกสีสวยทั้งคันนะครับ รถสวยพร้อมใช้งาน มาดูห้องเครื่องกันครับ สวยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ เครื่องนิ่ง ห้องเครื่องแห้งๆเลยครับ ดูภายในกันครับ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดน่าใช้ครับ ดูนะครับ เลขไมล์แสนเก้าครับ นำเสนอกันที่ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับวันนี้ สนใจทักหรือโทรมาคุยกันได้ครับ